นักศึกษาอินดี้ ตอน แย่งแฟนเพื่อน
อีนี่ แกรู้เรื่อง gossip ของยายฟ้าใสหรือยัง
อะไรของแก เขามีเรื่องอะไรกันหรอ
เขาว่ากันว่าแก๊งนี้นะแตกคอกันแล้วเพราะผู้ชายคนเดียว
ทำไมอ่ะ แย่งกันควงหรือไง
หนักกว่านั้นนะดิ ไม่คิดว่าเพื่อนกันจะทำกันได้อะแก
เข้าเรื่องสักทีเถอะ เกริ่นเยอะเหลือเกิน ถ้ายังไม่บอกนะจะไปขี้แล้วนะเนี่ย
เออ ก็ยายฟ้าใสไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ ไปจูบกับแฟนของยายแคท แคทมันจับได้คาหนังคาเขาที่ห้องน้ำในผับอะ
มันก็อาจจะเมาแล้วก็มองยายฟ้าใสเป็นยายแคทหรือเปล่าวะแก
ถ้ามันแค่นั้นก็ดีนะสิ หลังจากที่แคทมันจับได้ สองคนนั้นก็เปิดตัวกันเลยจ้า คาดว่าน่าจะแอบจิ้นกันมานานน่ะ สงสารก็แต่ยายแคท โดนเพื่อนสนิทแย่งแฟนไปต่อหน้าต่อตา แล้วยายฟ้าใสเนี่ย แคทมันก็ช่วยเหลือไว้เยอะเลยนะแก
เหมือนเคยได้ยินนะว่าแคทน่ะเคยช่วยจ่ายค่าเทอมด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นนะ ด้วยความที่แคทมันบ้านรวย มันก็ชอบเปย์เพื่อนคราวก่อนน่ะ เห็นว่าแม่ฟ้าใสเข้าโรงพยาบาล แคทมันก็จ่ายค่ารักษาให้ด้วยนะ เสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนม แคทมันแบ่งให้ฟ้าใสใช้ตลอดเลยจ้า
โห แคทโคตรน่าสงสารเลยอะ เหมือนเข้าตำราเลี้ยงงูเห่าเลยเนาะ ในขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่นั้น แคทซึ่งเดินผ่านมาพอดีได้ยินว่าทั้งคู่พูดถึงชื่อตัวเอง ก็เลยเดินเข้าไปทัก หวัดดี ว่าไงอ่ะ นี่กำลังนินทาฉันอยู่หรอ อ๋อ ไม่เชิงหรอก ก็แค่คุยกันว่าน่าเห็นใจเธออะ ทำไงได้ คนมันจะเลวนะ ต่อให้เลี้ยงดีแค่ไหนมันก็เลว <laughs> เมื่อพูดจบ แคทก็ร้องไห้ออกมา อินดี้กับพิมพี่ได้แต่คอยปลอบอย่างเห็นใจ ใจเย็นนะเธอ
ฉันทั้งเสียใจ ทั้งเจ็บใจที่สุด คนที่ฉันรักทั้งสองคนนะทำกับฉันแบบนี้ เหมือนฉันโง่โดนพวกมันสวมเขา แต่ฉันก็เชื่อนะ ว่าคนที่กล้าทำแบบเนี้ย มันคบกันไม่ยืดหรอก ทำร้ายคนอื่นจะมีความสุขได้ยังไง แล้วเธอจะทำไงต่อล่ะ
ฉันอยากจะให้บทเรียนพวกมัน ว่าการที่โดนทำแบบเนี้ย มันรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน เออ อินดี้ เธอช่วยฉันหน่อยสิ แคทคิดแผนแก้แค้นขึ้นมาได้ ฮะ แล้วฉันไปเกี่ยวอะไรด้วย ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง บ้าเปล่า
เธอฟังฉันก่อนนะ ฉันอยากให้เธอช่วยแย่งพี่นนท์จากยายฟ้าใสคืนมา
บ้าไปแล้ว ไม่เอาด้วยหรอก นี่แคท อย่าหาว่าฉันพูดมากเลยนะ ผู้ชายเลวๆอ่ะ เธอจะอยากได้คืนทำไม มันทำกับเธอขนาดนี้เลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะ ฉันรู้ว่าเรื่องแบบเนี้ยตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ถึงแม้ยายฟ้าใสจะนิสัยไม่ดี แต่ยังไงมันก็โดนพี่นนท์หลอกแน่ๆ ลองได้เสียตัวให้เขานะเดี๋ยวเขาก็ทิ้ง ฉันก็พอจะรู้จากนิสัยพี่นนท์ว่าเป็นคนเจ้าชู้พอตัว บ้านฟ้าน่ะมันไม่มีตังค์ด้วย เห็นพี่นนท์เปย์มันก็เคลิ้มไปกับเขา แสดงว่าเธอยังห่วงฟ้าใสอยู่หรอ ตั้งแต่รู้จักกันมา ฟ้าใสมันก็เป็นคนดีนะ ครั้งเนี้ยอาจจะพลาดหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ ฉันอยากให้โอกาสฟ้าใสอีกครั้งอะ ถ้าฟ้ารู้ว่าผู้ชายคนนั้นเลวมากๆ ฟ้ามันอาจจะคิดได้ก็ได้นะ
เมื่ออินดี้ได้ฟังเหตุผลของแคท ก็อดซาบซึ้งกับความรักที่แคทมีต่อเพื่อนอย่างฟ้าใสไม่ได้ จึงได้ตอบตกลงยอมช่วยแต่โดยดี อีกอย่างอินดี้ยังคิดว่าเป็นการช่วยผู้หญิงด้วยกัน ถึงแม้ว่าการทำทีไปแย่งแฟนคนอื่นจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้ามันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของแคทกับฟ้าใสดีขึ้น มันก็น่าลอง หลังจากเรียนเสร็จ อินดี้กับพิมพี่ไปดักรอพี่นนท์บริเวณลานจอดรถ อินดี้แกล้งทำกระเป๋าตังหล่นใกล้กับประตูรถของพี่นนท์เพื่อรอจังหวะให้พี่นนท์มาแล้วจะเปิดเผยตัว
แกเงินในกระเป๋าเยอะหรือเปล่า เผื่อมันหายขึ้นมาจริงๆอ่ะ เสียดายแย่เลยนะ
โอ้ย จะหายได้ยังไง จ้องกันอยู่เนี่ย แต่ก็ไม่เยอะหรอก ฉันเอาเงินกับเอกสารสำคัญออกมาแล้ว ว่าแต่เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย เริ่มจะหิวแล้วนะ
อีกแป๊บนึง น่าจะกำลังเดินมานะ เพราะยายแคทน่ะบอกว่าเรียนเสร็จแล้ว
เมื่อนนท์เดินมาถึงรถ สังเกตเห็นกระเป๋าตังร่วงอยู่ จึงหยิบขึ้นมาดู ทันใดนั้นเอง อินดี้ก็แสดงตัวทันที เออ โทษนะคะ พอดีอินทำกระเป๋าตังหายนะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่เห็นกระเป๋าตังของอินหรือเปล่าคะ
ใช่ใบนี้ไหมครับ พอดีเห็นมันหล่นอยู่แถวแถวประตูรถพี่อ่ะ
ใช่ค่ะ ดีใจจัง คิดว่าหายไปซะแล้ว อินดี้รีบเดินเข้าไปหา จังหวะที่หยิบกระเป๋าจากมือของนนท์ มือของทั้งคู่ก็โดนกัน พร้อมกับสายตาที่เปล่งประกายด้วยกันทั้งคู่ เออ ขอโทษค่ะ
น้องชื่ออะไรนะครับ
อินดี้ค่ะ อยู่ปีสอง คณะนิเทศค่ะ
ชื่อน่ารักดีนะครับเนี่ย คนก็น่ารักด้วย
นนท์เริ่มจะแทะโลมอินดี้ จริงเหรอพี่ พี่พูดแบบเนี้ย อินเขินแย่เลย พี่อะปากหวานแบบนี้เป็นประจำหรือเปล่า
แหมไม่หรอก เฉพาะกับคนที่พี่สนใจเท่านั้นแหละ ว่าแต่จะเป็นอะไรไหมครับ ถ้าพี่จะขอไลน์น้องอิน พี่ชื่อพี่นนท์นะครับ
ได้สิคะ หลังจากที่แลกไลน์กันเสร็จแล้ว อินดี้ก็ขอตัว
พี่นนท์นี่หล่อจริงๆเลยเนอะมิน่าล่ะเพื่อนหักหลังเพื่อนได้ อย่างว่าทั้งหล่อทั้งรวย ใครจะไม่อยากได้อะเนอะ เมื่อกี้นะฉันเห็นสายตาหยาดเยิ้มของพี่นนท์ที่มองแก อืมยังกะจะกลืนกินแกทั้งตัว <laughs> แล้วแกก็มองเขาหวานแหววด้วย
นี่แกเงียบไปเลย มันเป็นการแสดงเว้ย พอนึกถึงสายตาพี่นนท์นะ อุ้ย ฉันละขนลุกขึ้นมาทันทีเลยอะ เมื่อนนท์กับอินดี้คุยกันไปได้สักพัก ทั้งคู่ก็ไปออกเดท กินข้าวดูหนังฟังเพลง นนท์นั้นตกหลุมรักอินดี้เข้าอย่างจัง จนอินดี้สามารถชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ และพักหลังนนท์ก็เริ่มตีตัวออกห่างจากฟ้าใส
เมื่อไหร่อินจะยอมไปคอนโดพี่ละจ๊ะ
จะไปได้ยังไงคะ พี่นนท์น่ะไม่ได้มีอินคนเดียวสักหน่อย
อินเอาอะไรมาพูดเนี่ย พี่อ่ะรักอินคนเดียวเลยนะ
แล้วฟ้าใสล่ะ พี่คบกับฟ้าใสก่อนอินอีกไม่ใช่หรอ แล้วอาทิตย์ที่แล้วว่าก็มีคนเห็นว่าพี่ไปกับยายฟ้าใส
พี่อ่ะไม่ได้ชอบยายฟ้าใสเลยนะ ยายนั่นน่ะติดพี่แจเลย อ่ะ เอางี้ดีไหม พี่จะไปบอกให้ยายนั่นน่ะเลิกยุ่งกับพี่แบบเด็ดขาดเลย
แน่ใจนะคะว่าจะจัดการจริงๆ
แน่สิ อินก็รู้ว่าพี่อ่ะรักอินมากแค่ไหน อินอยากให้พี่ทำอะไร พี่จะทำให้หมดเลย
ถ้างั้นพี่ก็ต้องทำตามนี้นะคะ อินดี้วางแผนให้นนท์จัดห้องที่คอนโดอย่างสุดแสนโรแมนติก โดยอินดี้บอกว่าจะยอมเป็นของนนท์ถ้านนท์โรแมนติกพอ จากนั้นอินก็ให้แคทส่งไลน์ไปยั่วให้ฟ้าใสมาที่คอนโดของนนท์
อินชอบไหมจ๊ะ บรรยากาศแบบนี้
ชอบค่ะ แต่พี่อ่ะคงจะพาฟ้าใสมาดินเนอร์แบบนี้บ่อยสิท่า
อย่าพูดถึงผู้หญิงคนนั้นเลย คนอะไร น่าเบื่อเป็นบ้า ขนาดเพื่อนตัวเอง ยังยอมหักหลังเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดพี่เลย
แต่ว่าพี่เองอ่ะก็หักหลังแฟนตัวเองนะคะ
ก็พี่เป็นผู้ชาย มันก็ผิดพลาดกันได้ปะ พี่ง้อแคทเขาแล้ว แต่แคทเขาไม่ยอมคืนดี แล้วจะให้พี่ทำยังไงล่ะ
อ้าว แล้วฟ้าใสล่ะ
พี่ไม่ได้รักอยู่แล้วยายนั่นก็แค่ของเล่นแก้เบื่อ ว่าแต่อย่าไปพูดถึงคนอื่นเลยนะจ๊ะ ตอนนี้หัวใจของพี่มีแต่อินคนเดียวเท่านั้น
ฟ้าใสที่แอบฟังอยู่รู้สึกเสียใจมากกับคำพูดของนนท์จนทนไม่ได้ และเธอก็เดินออกไปตบหน้านนท์
ฮะ นี่มันอะไรกัน
แกมันเลว เลวที่สุด ไอ้สารเลวเอ้ย
ฟ้าใสเตะไปที่เจ้าโลกของนนท์อย่างจัง จนนนท์ล้มทั้งยืน จากนั้นฟ้าใสก็วิ่งร้องไห้ออกไป และเจอกับแคทที่ล็อบบี้
<laughs> แคท ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว ฉันทำร้ายเธออย่างไม่น่าให้อภัย ฉันมันเลว เธอจะว่าฉันจะด่าฉัน จะตีฉันให้ตาย ก็สมควรแล้ว ฉันแค่ต้องการให้เธอเห็นว่าพี่นนท์น่ะมันไม่ใช่คนดี แล้วความหวังดีที่ฉันเคยมีให้แก มันยังคงเหมือนเดิม ครั้งเนี้ยฉันจะให้โอกาสแกละกัน ขอบใจเธอมากนะแคท
ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกัน ส่วนอินดี้นั้นก็รีบออกจากคอนโดของนนท์ตรงกลับบ้านเหมือนกัน นนท์หอบดอกไม้ช่อโตมาตามง้ออินดี้ เล่นใหญ่ซะอินดี้รู้สึกอาย เพราะนนท์เล่นนั่งคุกเข่าหน้าตึกคณะเลยทีเดียว
น้องอินคนดีของพี่นนท์คืนดีกับพี่เถอะนะ
อินแกมาดูสิ โอ๊ย ตายแล้ว จะทำไงดีวะเนี่ย ไม่น่าเลย เข้าไปเล่นกับไฟแท้ๆเลยตู โอ้ย
ทุกคน ถ้าอยากจะดูตอนใหม่แซ่บๆสนุกๆกับชีวิตวัยรุ่น ทั้งเรื่องเพื่อน เรื่องเพศ ความรัก วัยวาวุ่นของนักศึกษาอินดี้ที่เป็นสาวแล้วอะนะ ก็ฝากติดตามแล้วก็กด subscribe ให้อินดี้ด้วยนะจ๊ะ